ว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าใน300ล้าน300ล้านทุกท่านคงจะทราบนะคะว่าเรื่องอะไร นั้นน่าจะมีเงินของเราอยู่ด้วยถ้าตอนที่ทำตอนนั้นทำแบบศรัทธาแต่วันเนี้ยพอรู้ละเสียดายเงินที่ทำไป จากบุญตอนนั้นที่ได้รับไปแล้วจะเปลี่ยนเป็นบาปในใจในตอนนี้ไหมคะ
เปลี่ยนเป็นบาป ทานที่ทำมันมีสามกาละสามกาละก็คือก่อนทำเป็นกาละหนึ่งก่อนทำเนี่ยมีความเลื่อมใสศรัทธาขณะทำอีกกาละหนึ่งเป็นความ เลื่อมใสปิติ หลังทำเป็นอีกกาละหนึ่ง มีความปลาบปลื้มถ้าตอนก่อนทำลักษณะทำมีความยินดีพอใจแต่หลังทำแล้วเสียดายเนี่ยเป็นความเศร้าหมอง แต่นี้ มันก็เป็นบุญอยู่แค่สองการคือเป็นบุญช่วงตอนก่อนทำแล้วก็ระหว่างทำ แต่หลังทำแล้วเนี่ย ไม่เป็นบุญ เพราะปล่อยให้ปัญญาไม่สามารถรักษาศรัทธาจากข้อมูลอื่นๆใด มากระทบแล้ว ถ้าเป็นโสดาเป็นอริยบุคคลนะข้อความพวกนี้จะไม่ทำความรู้สึกอะไรให้กระเทือน ทานที่ท่านทำแล้วไม่พอง ไม่สะเทือนเพราะว่าเหตุที่เกิดมันเป็นความรับผิดชอบเฉพาะมันเป็นโทษของเฉพาะทนไม่ใช่ว่าต้องพวกที่ทำบุญต้องพลอยได้รับโทษไปด้วย แต่คนโง่ที่รับข่าวแล้วจิตเป็นบาปเนี่ยมันพลอยได้รับโทษไปด้วยเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นอริยบุคคลก็รู้ว่านี่มันเป็นโทษเฉพาะคน